สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของดาวอาทิตย์ที่จะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ว่าจะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวกรกฎกันบ้าง ในช่วงเวลาประมาณหนึ่งเดือนจากนี้ไป เอาละก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์ แม่หมอขอแรงใจ ขอคนละหนึ่งไลค์ เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ สำหรับโหราศาสตร์ไทยนั้นนะคะ ดาวอาทิตย์ก็เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังชีวิตเกียรติยศและความสว่างไสว เมื่อดาวอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีสิงห์ ซึ่งก็เป็นราศีเกษตรของตัวเอง ก็ย่อมจะเป็นรอบของการที่ดวงดาวจะกลับมามีพลังมั่นคงเข้มแข็งในรอบหนึ่งปีนะคะ ดาวอาทิตย์เดิมก็ทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณดังนั้นเมื่อดวงดาวย้ายกลับเข้าบ้านในครั้งนี้ จึงเปรียบเสมือนการฟื้นคืนของพลังทางการเงินอย่างแท้จริง เอาล่ะชาวกรกฎคะก่อนหน้านี้เนาะ ด้วยความเป็นมหาจักรของดาวอาทิตย์ ก็ทำให้ตัวของคุณนะคะจะต้องดิ้นรนฝ่าฟัน ต้องขวนขวาย ต้องเหนื่อย ต้องสู้อยู่พอสมควร กว่าจะได้เงินมาแต่ละก้อนแต่ละบาทแต่ว่า สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ต่อเนื่องไปจนถึง สิบเจ็ด กันยายนนะคะ จะเป็นเวลาประมาณ หนึ่ง เดือน ที่การเงินการหารายได้ของเจ้าชะตา จะกลับมาคึกคักมากขึ้น แต่ว่าใครจะได้ก่อนได้หลังได้มากได้น้อยเพียงไหน เราก็จะต้องพิจารณาจากดาวตั้งรับในดวงกำเนิดของคุณด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ แม่หมอขอให้ชาวกรกฎจงมั่นใจว่าอย่างน้อยค่ะ ตั้งแต่สักวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นไป หรือจะนับจากวันที่แม่หมอลงคลิปนี้นะคะ ดาวศุกร์จะเป็นดาวอีกดวงที่ย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณพอดี ผสมกับดาวเจ้าเรือนการเงินที่โคจรเข้มแข็ง ก็ย่อมจะช่วยหนุนทำให้การเงินโชคลาภที่ก่อนหน้านี้มันจะดูผันผวนพลิกไปพลิกมา จะเริ่มเข้าที่เข้าทางคุณจะหาเงินง่ายจะได้เงินเยอะ หรืออย่างน้อยก็จะมีสภาพคล่อง มีเงินได้หลายทางนะคะ เข้ามาทำให้ชาวกรกฎจะได้จับจ่ายใช้สอยเนาะในแบบที่คุณจะไม่ต้องเครียดหรือว่ากังวลจนเกินไปนะคะ เอาล่ะทีนี้เนาะแม่หมอก็จะขอขยายความค่ะในเรื่องของการเงินรายได้ของชาวกรกฎเมื่อดาวอาทิตย์ได้ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ เอาละค่ะ ก็ด้วยมาตรฐานความเป็นเกษตราธิบดีของดวงดาว ถือว่าจะช่วยเพิ่มโอกาสให้รายได้การเงินของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เคยมามาหายหาย มันจะมีความมั่นคง จะมีความสม่ำเสมอที่มากขึ้น และตรงนี้นี่แหละจะช่วยทำให้คุณสามารถจัดการสภาพคล่องเงินทองในกระเป๋าให้ลื่นไหลมากกว่าเดิม จากที่ก่อนหน้านี้หลายคนก็จะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ หรือถ้าหากคาดหวังรอเงินก้อนใด สุดท้ายมันก็ไม่ได้อย่างที่คุณหวัง จากนี้ต่อไปค่ะชาวกรกฎคุณจะมีรายรับที่เข้ามาเพิ่มขึ้นกันสักที บางท่านจะมีรายได้เสริมจากแหล่งเงินใหม่ๆนะคะ เช่นอาจจะได้เงินจากการไปทำงานพิเศษทำจ็อบเสริม และก็ยังมีความโดดเด่นดวงดีเกี่ยวกับโชคลาภลาภลอย การจะได้เงินกันแบบฟลุกๆอีกด้วย เนื่องเพราะว่าในตอนนี้ดาวเจ้าเรือนลาภะเนาะก็ได้ย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณพอดี และลาภผลเงินทองจากนี้ไป มันจะมาแบบไม่คาดฝัน จะมานอกเหนือความคาดหมายของคุณ นอกจากดาวอาทิตย์แล้วค่ะชาวกรกฎคุณก็จะมีดาวพุธอีกหนึ่งดวง ที่โคจรเป็นทั้งมหาจักรราชาโชค และก็อุจจาวิลาสในเรือนการเงิน นั่นก็แปลว่าคำพูดการเจรจาการสื่อสาร จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างรายได้ ไม่ว่าการที่คุณจะไปขายงานนำเสนอโปรเจกต์จะไลฟ์ขายของ หรือแม้กระทั่งจะเอาเครดิตชื่อเสียงที่มีอยู่ไปแลกนะคะ เช่นการไปขอกู้สินเชื่อการหาสปอนเซอร์เข้ามาช่วยสนับสนุน เพราะว่าช่วงเวลานี้ผู้คนทั้งหลายจะเชื่อถือจะยอมรับในศักยภาพของคุณนะคะ บางคนก็มีเกณฑ์จะได้เงินจากทางไกลจากออนไลน์ หรือท่านที่จะต้องทำงานเกี่ยวกับการเดินทางต่างประเทศ ช่วงนี้ก็มีโอกาสจะได้ขยายฐานรายได้ให้มากกว่าเดิม อย่างไรก็ตามนะคะ จุดสำคัญที่เราจะต้องท่องจำไว้เสมอก็คือ ดาวพระราหูยังโคจรเข้มแข็งอยู่ในภพมรณะ และก็จะเล็งมาที่ดาวอาทิตย์พอดี ตรงนี้เนาะชาวกรกฎยังไงเราก็จะต้องระวังใส่ใจ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะมีรายได้มีเงินเข้ามามากขึ้น แต่คุณก็ยังมีเกณฑ์นะคะ เกี่ยวกับรายจ่ายฉุกเฉินตามมา โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ สิ่งของเสียหาย หรือว่าภาระของคนใกล้ตัว และตรงนี้คุณจะต้องใช้จ่ายเงินอย่างมีแผนนะคะ ไม่ฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นจะดีที่สุดนะคะ ต่อมาก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของการงานความรับผิดชอบนะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศและชื่อเสียง เมื่อโคจรเข้มแข็งอยู่ในราศีสิงห์ก็จะทำให้เจ้าชะตา จะเป็นที่สนใจจะอยู่ในสายตา ถูกจับจ้องถูกมองจากผู้คนมากขึ้น ถือว่าช่วงเวลาจากนี้ไปเนาะชาวกรกฎ ผลงานของคุณจะเป็นที่ยอมรับสิ่งใดที่ก่อนหน้านี้ที่เราทำไปแล้วไม่มีคนสนใจ ก็เริ่มที่จะมีผู้ใหญ่มีผู้บังคับบัญชาเข้ามามองเห็นนะคะ และก็ให้การสนับสนุนคุณ นอกจากนี้ก็ถือว่าจะเป็นโอกาสแห่งความก้าวหน้าของเจ้าชะตา เพราะนับว่าชาวกรกฎมีเกณฑ์จะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆที่ท้าทาย รวมไปถึงการที่จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง โดยเฉพาะท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสาร การเงิน การตลาด รวมไปถึงงานสื่อสารงานประชาสัมพันธ์ หรือถ้าหากคุณนั้นเป็นนักธุรกิจเป็นพ่อค้าแม่ค้า ช่วงนี้ก็อยู่ในจุดที่การพูดการเจรจาของคุณมักจะสำเร็จได้ง่าย ถ้าได้ขายงานนำเสนอความคิด หรือติดต่อเจรจาทางธุรกิจนะคะ ก็มีเกณฑ์จะเป็นดั่งที่หวัง คำพูดคำจาที่มีนะคะ ก็จะช่วยโน้มน้าวใจลูกค้า ให้ช่วยสนับสนุนช่วยซื้อ และก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาซื้อของมากกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะอย่างไรก็ตามค่ะชาวกรกฎเนื่องเพราะว่าดาวเสาร์ก็ยังโคจรถอยหลังอยู่ เอาล่ะตรงนี้ก็อาจจะส่งผลเนาะทำให้บางงานบางโปรเจกต์ของคุณที่จะต้องร่วมลงมือกับคนอื่นนั้น อาจจะมีความล่าช้ามีอุปสรรคเข้ามาบ้าง และตรงนี้เราก็จะต้องค่อยๆแก้ไขไปทีละเรื่อง อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ สำหรับประเด็นสุดท้ายนั้นนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพค่ะ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวัง เนื่องเพราะว่าดาวอาทิตย์ถึงแม้ว่าจะโคจรในตำแหน่งที่ดี แต่จะโคจรเล็งไปที่ดาวพระราหูในภพมรณะ ตรงนี้ก็แปลว่าตัวของเราอย่าได้ประมาทเลินเล่อนะคะ อ่า เป็นไปได้ว่าโรคเก่าๆ โรคเดิมๆที่เคยเป็น อาจจะกลับมากำเริบก็ได้เนาะ โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับความดัน ความเครียด กรดไหลย้อน หรือว่าโรคที่สัมพันธ์กับลมภายในร่างกายนะคะ เอาล่ะ บางท่านนั้นก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องเสียเงินจ่ายเงินไปกับเรื่องของสุขภาพเนาะ ทั้งกับตัวเองหรือว่าคนในครอบครัว ผู้หลักผู้ใหญ่คนสูงอายุตรงนี้คุณก็จะต้องดูแลท่านให้ดี ส่วนอีกประเด็นที่จะต้องระวังก็คือเหตุการณ์ที่จะเป็นปัญหาดราม่าขึ้นมานะคะ อาจจะมีความเข้าใจผิดกัน เพราะเรื่องผลประโยชน์เงินทองโดยเฉพาะกับคนใกล้ชิด หรือว่าญาติพี่น้องของคุณนะคะ สำหรับบทสรุปในภาพรวมนะคะ เมื่อดาวอาทิตย์โคจรย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในครั้งนี้ ก็นับว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทางด้านการเงินของชาวกรกฎนะคะ จากนี้ต่อไปการเงินของคุณจะพลิกฟื้นดีขึ้นนะคะ รายรับก็จะมั่นคงกว่าเดิม แถมยังจะมีโชคลาภเข้ามาเสริม หลายคนจะได้อานิสงส์นะคะ ได้ผลสำเร็จจากการพูดคุยการเจรจา ทำให้มีโอกาสทางการงานและการเงินที่เปิดกว้างมากกว่าเดิม เอาล่ะบางทีมันก็มีบ้างค่ะเกี่ยวกับรายจ่ายฉุกเฉิน โดยเฉพาะรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ แต่ก็ไม่ถึงขั้นทำให้คุณต้องติดขัดนะคะ เพราะทุกๆครั้งที่เงินทองเริ่มร่อยหรอลงไป มันก็จะมีเหตุมีจังหวะแปลกๆทำให้เงินใหม่ๆจะไหลเข้ามาแทนอยู่เสมอสำคัญไปกว่านั้นชาวกรกฎจะมีดาวศุกร์ทับลัคนามีมาตรฐานเป็นราชาโชคก็ย่อมจะส่งผลที่ชัดเจนเกี่ยวกับโชคลาภความสำเร็จที่จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวนะคะบางคนคุณจะได้เงินได้โชคจากความรักความเสน่หาจะมีคนใจดีเมตตา support ทำให้ชีวิตที่เคยยากก่อนหน้านี้มันจะง่ายกว่าเดิมและนี่ก็ถือว่าจะเป็นจังหวะสำคัญของดวงดาวเนาะที่กำลังจะเกื้อหนุนให้ชาวกรกฎจะได้พบกับจุดที่เรียกว่าการเงินพลิกฟื้นรับทรัพย์ไม่ขาดมืออย่างแท้จริงและสำหรับใครเนาะที่คุณมีโปรเจกต์มีไอเดียเกี่ยวกับการทำงานการแสวงหารายได้เพิ่มคุณก็ควรที่จะใช้ช่วงเวลาจากนี้ไป ลงทุนลงแรงและก็ลงมือทำกันนะคะเพราะถือว่าจะเป็นจุดที่คุณจะได้สร้างฐานะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปในแนวนี้นะคะแม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM ห้าหกสาม Channel ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ